งงไหมครับ เหมือนที่เขาพิมพ์ข้อความ คุยกันนะครับ ถามกันว่า เอ้าอยู่ไหน คนนั้นก็พิมพ์มา รพ อยู่รพ อ้าวชิบหายอยู่รพ คราวนี้อีกคนก็ไปเลยครับ ไปรพ ไปโรงพยาบาลครับ นึกว่าอยู่โรงพยาบาล ที่ไหนได้ครับ อยู่โรงพักครับ <laughs> รพ โรงพยาบาล รพ โรงพัก บอกอยู่รพ <laughs> อีกคนก็ไปหาที่ไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลครับ แต่จริง อยู่โรงพักครับ ติดคุกอยู่โรงพักครับ <laughs> ตลกไหมครับ